ฝาสิ
มาดูนะว่าจะเดือดหรือยัง
อืม
อืมโอ้เดือดแล้วพุ่งเลย
เดือดแล้ว
แล้วก็คนเอาฝาไปตั้ง
คนเข้าไป
คน
สิ่งสมัยกับฝา
ต้มไก่ต้มไก่จ้ะต้มไก่
ต้มไก่
ใส่มะกรูดใส่พริก โอ้ตากล้องสุดยอดกินแล้วไงกินหอมไหมมันหอมมากเลย
กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมาก
เอาปิดฝาไว้ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะกำลังจะต้มไก่นะจ๊ะ
แล้ว น้ำเดือดเสร็จเรียบร้อยใส่ไก่
อ่าใส่ไก่ลงไปนะ
อ่า
อืมอันนี้โครงไก่นะจะไม่ใช่เนื้อไก่
อืม
โครงไก่แล้วเกินไม่ได้ยินนะจ๊ะ คนถ่ายไม่ค่อยรู้เรื่องนะจ๊ะ
อืม
ใส่ไปเลยใส่ใส่ใส่
ใส่อยู่ใส่อยู่จ้ะ
ปลาไม่ควรไม่ต้องใส่ก็ใส่แล้ว
โอ้ใส่ไก่ใส่ไว้ก่อน ใส่ไก่นะจ๊ะ
อืมใส่ไก่ใส่ไก่อยู่เนี่ย
อ่า นี่ปิดฝารอให้เดือด
รอให้เดือดอีกครั้ง
รอสักแป๊บ
อืม
เร็วเปิดปิดเร็วๆถ้ามันยังไม่เดือด
ใส่ใบมะกรูดเนาะ
ใส่มะกรูดก่อนเออก็รอให้น้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ไก่
อืม อืม เออรอให้น้ำเดือด
อ่าแล้วตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยนะ
เออ ใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดฝากติดตามด้วยกันด้วยนะคะ เออแล้วคลิปหน้า เออมีอีกถ้าเกิดช่วยฝากติดตามด้วย
ทำไมไม่ปิด
แว็บนี่
ระวังนั่น ชิม
เอาแล้วนะ
อ่าชิมเนาะ
เลย คนก่อนคนให้มะขามมันแตกก่อน
อ๋อ เอาลืมไปลืมคนคนก่อนคนก่อน
เออ
คนคนคน
เดี๋ยวไม่เปรี้ยวเดี๋ยวไม่เปรี้ยว
คนให้มะขามมันละลายมะขามก้อนไปไหน
อยู่อยู่นี่เอ๊ะ
นั่นแหละละลายก่อน
อ่ะชิมนะ
ชิม
อืม เฮ้ยหม้อกิ้ง
โอ้ไอ้ต้อมมันทำทุเรศทุลัง
เป็นไงบ้าง
อืม ขาดอะไรไปอย่างไม่รู้มันเปรี้ยวอย่างเดียวตอนเนี้ย
เป็นไง
น้ำปลาใส่ไปหน่อย
อืม
ฉีดลงไปเลย ปลาก็เลยทำไมบินไปบินไป
ใส่ลงไปอืม
พอ
อ๋อคนไหมคนนะ
คนเสร็จแล้วก็ชิมว่ามัน
อืมเราก็เป็นคนดูแล้วเราก็ต้องคน
แล้วก็ชิมที่มันเปรี้ยวไหมไอ้เค็มไหม ถ้าเค็มพอดีแล้วก็ใช้ได้
ชิม
ชิม
ชิมทีนึง
ปลา
เป็นบางไงบ้างคะพี่ชาย
เฮ้ยอร่อยเหลือเกิน เสร็จแล้วรอใส่จาน
ปิดฝาก่อน
รอใส่จานเนอะ
เค็ม
รส
ดูใส่ผงชูรสนะจ๊ะ
อืม
ใส่ไปช้อนหนึ่งนะช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งโรย
กี่ช้อนหนึ่งช้อนเนาะ อืม
แข็งนิด จะไม่งามนะ อ่ะรอละ
รอไปอีกเรื่อยๆ